คริปโทน่ารู้กับกลต.
ตอนสินทรัพย์ดิจิทัลคืออะไร หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าสินทรัพย์ดิจิทัล คริปโตเคอเรนซี บิตคอยน์ และสงสัยว่าคืออะไร สินทรัพย์ดิจิทัลเป็นหน่วยข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ถูกสร้างขึ้นบนระบบหรือเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ จึงจับต้องไม่ได้ โดยแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ คริปโตเคอเรนซี โทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุน และโทเค็นดิจิทัลเพื่อการใช้ประโยชน์ คริปโตเคอเรนซีมีวัตถุประสงค์ใช้แลกเปลี่ยนสินค้า บริการ หรือสิทธิ์อื่นใด หรือแลกเปลี่ยนระหว่างสินทรัพย์ดิจิทัล โดยบิตคอยน์จัดเป็นคริปโตเคอเรนซีประเภทหนึ่ง โทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุน มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดสิทธิ์เข้าร่วมลงทุนในโครงการหรือกิจการ เช่น สิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งรายได้จากโครงการ ส่วนโทเค็นดิจิทัลเพื่อการใช้ประโยชน์ จะกำหนดสิทธิ์ในการได้รับสินค้า บริการ หรือสิทธิ์อื่นใดที่ระบุไว้อย่างเฉพาะเจาะจง สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ผู้สนใจควรศึกษาข้อมูลให้เข้าใจก่อนตัดสินใจซื้อขาย
กลต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ